ไม่ก็ยี่สิบ สวัสดีครับอยู่กับฟอกยูคุยแล้วครับวันนี้เลยในเกมเอ่อเกมมันชื่อว่าอะไรนะมันเป็นภาษาไทยอ่ะ
เออรอบละสิบยี่สิบ มาแล้วไปอีเวนต์อ่ะ
เครื่องบดมหาอะไรไม่รู้
ไม่มายัง
ชื่อ map มันชื่อว่าอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ
The Catcher
เฮ้ยมาแล้วไปเลย
The Catcher
เฮ้ยเร็วอ่ะวิ่งเร็วอ่ะมันแบบเดิมด้วยว่ะ
ไอ้ ที่มันเร็ว ใช่
ได้ละ
ด่านนี้แหละลงเร็วมาก
<laughs> ความ
เร็วละ
มันได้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 อยู่ไหนวะ
หลุดหลุดหลุด
บันไดบันไดนี่ไงเจอแล้ว
ไอ้โอนโอนหลงโอนหลง
จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยว้า
อ่าล่วงบันไดอ่ะเรียบร้อย
อึ๊บ อึ๊บ
ล่วงบันไดอ่ะ ตาย
โอ้เมื่อกี้เห็นศพอ้นลอยมาเลยเมื่อกี้ เออวู้ อึ๊บอึ๊บ
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
ฮะอะไร
โอ้ตายคนเดียวเลย
<laughs>
ล่วงล่วงสะพานตาย
อย่าไปนะ แย่เกิน แย่เกิน
เออ
สี่ดาวเลยเหรอเฮ้ยมาแล้วว้าว
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจริงจังจริงจัง
เมาเมาเมามา ห้าด่านไม้อะ
จริงจังจริงจังครับจริงจัง
ห้าด่าน
ซิลิซิ
แม่งอันแรกก็ไม่ผ่านกันเลยเออ
แมทซิลิ อะไรไม่ผ่านอะไร
อันนี้ได้อะไรอ่ะ
จินจานจานบินอะไร
ไม่ไม่กู ไม่ได้เปิด Num Lock ด้วยไม่เป็นไรกูหดเดี๋ยวละ
แม่งเปิด Caps Lock อ่ะ
ได้เอ่อวิ่ง
กูเชื่ออันนี้ยาก
โอ้โหลื่น ตายเลย
ไอ้เหี้ยกระโดดไม่ได้
เฮ้ยโธ่
ไปรอได้ยินเสียงได้ยินเสียงเออเออเออ
เอาเราหลังไป
โอ้เมื่อกี้มันมันเลื่อนอ่ะ
แต่ละคนเนี่ย
ผนังมันเลื่อนอ่ะ
มึงเห็นพิซซ่าป่ะ
เห็น
มึงเห็นพิซซ่าป่ะกูกระโดดแล้วเว้ยเดี๋ยวเปิด Num Lock ก่อน
เฮ้ย cannonball เย่
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นสีด้วยอ่ะ
เออ บอลเกงกี บอลเกงกีอ่ามาแล้วเหรอ
เฮ้ยเกิดเกิดต้องหลุมสตาร์เลย โหยังชอบเพลง
บอลเกงกี ปิดเสียงเพลงดีกว่าปิดเสียงเพลงตรงไหน
วันนี้เปิดได้ละ
ปิดแล้วไปทางไหนวะอู้ไปเร็ว
โอ้โหแบบสร้างหรอก
ก็ไม่ได้แย่นะ ชี
กูตกกูตกตก เนี่ยกูว่าแล้วไม่จะเป็นแบบกูยังหันหลังมาแบบกูเลย
ไม่นะ ไปไหนวะไปไหนต่อไปไหนต่อ
ตรงไหนวะ
ปึ๊บ
เรื่อย
ตายเลย
ไปไหนวะ
หลังหลังหลัง
ไปไหนวะ
หลังอ่ะเออ
หลัง
อ๋อ
<laughs> ไปเร็วเพดาอ้าว
หลอนๆอยู่อ้าวเหี้ย
ก็ โดดไกลเกิน No one survive
No one can hide
ตั้งแต่เกมนี้เป็นชั่วโมงเลยดูทรง
บอลเกเกบอลเกเก
แม่งอันแรกยังแทบไม่รอดเลย
เออ
บอลเกเกบอลเกเกบอลเกเก
อันแรกกูยังไม่รอดเลย ไหล
ชาโดว์แลนด์เหรออุ้ย ว้าว map สวยอ่ะ ไหนวะเนี่ยเจอแล้ว
แมปแบบความมืด แมปกล่อง
อ้นไปซื้ออมตะมา
อย่าเลย มันก็ไม่สนุกอะดิ อ่ะ
นี่ไม่สนุกก็มึงตายก่อนเลย
เรือ
เฮ้ย
เออเออ
อ้าว
อ้า
เฮ้ย
อ้าว <laughs> ที่เดียวกันเลย
ว่าแล้ว
พื้นมันพื้น
ใช้ได้ดิ
พื้นลื่น
แพ้กูแน่แพ้กูแน่กูเราเลย
ใช้ได้นี่
ไอ้ไอ้กูทำแล้วกูทำแล้วกูทำแล้ว
เอ้ยไม่เออของข้าอ่ากระโดดกระโดดเทคนิคในการเลี้ยงบอลอ่ะไม่ทันแล้ว Secret Technique of Joestar
ต้นกูเห็นบางคนมันทำอ่ะแม่งย่อตัวเล็กชิบหายเลยเวลากระโดดแม่ งโคตรชิว
Secret Technique of Joestar นี่ก็เรื่องไดโอ
เฮ้ยจำหมวกได้ปะ ไม่ได้
สโมกี้ไปไหนวะ
อะไรเป็นซีเค็ตกัน
และ
Secret Technique ก็คือ
โยตาย
Secret Technique of Joestar
โหลงแบงล่าง เมืองโคตรสวย
ไหนวะไหนวะ อ๋อ บันได
แตกแน่
ไม่แตกหรอก
โอ้ ไอ้เหี้ยลงลงมาช้ามากเลยกี่ดาววะเนี่ย โอ้ดาวเอง
กล่องสั่น
เราเด้งเหรอ โอ้เบเบว่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย ไม่นะ มันจะทับทุบหัวเราแล้ว
ไม่ละ
เงี้ยเงี้ย
เอ้า
แบบ hardcore
เอาไปผิดทาง โอ้ไปผิดทาง
ปึ๊บ ว้า <laughs>
กี้แล้วก็หลุด
ตาย แย่ว่ะ
เฮ้ยถังขยะน่าขับดิ
ไม่ไม่ไม่
โมเดลเร็ว
เฮ้ยอ้วนดูดิ เราสามารถควบคุมทิศทางบอลได้อ้าว อ้าว
เฮ้ยนี่แหละด่านนี้ไป สี่ดาวมั้ง
สอง
ผมจะไม่พลาดบอกเลย
อ้าวตก อ้าตกอ่ะ
โดนตายแน่
ไม่ตายหรอก
มาเรียบร้อย หายแล้ว หมดกันเพียบเลย ก็มือล้วงดิ ทำไงอ่ะก็มึงอย่าขี้แล้วกัน
ปึ๊บ
แฮกแม่ง
วู้
ก๊อปสูตรกู
อะไรกำสุดอะไร
เอฟเปก
สารคามอยู่อำเภออะไร
ขอบคุณท่านอาจารย์ที่แชร์ ความโปรให้นะครับ ไอ้มันต้องไปทางข้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเลโทเวฟ
สามรอบแล้ว ดู เกาอุกเกาอุกอะไรครับเนี่ย
แต่ละคน แต่ละคนกินกันหมดแล้ว
แต่ละคน ความบ้าคลั่งนี้มันอะไรกัน
มีทั้งลิงมีทั้ง
ความกระหายที่อยากได้ไอเทมนี้มัน โอ้
อย่าลื่นอีกนะ
ว้า
เรียบร้อย โคตรเกลียดเลยอ่ะมันลื่นตลอดเลย
กูหลุดแล้ว
มันลื่น
ได้เออ
เอิร์ธเอิร์ธคือกอง
เออยังไง
โอ้ยแบบเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดูแม่งเลื่อนดิแม่งเลื่อนดิ
สุดท้ายยังไงอ่ะ
มันเลื่อนเหรอเลื่อนเลยวะ
มันมันมันเลื่อนบล็อกเลยเลื่อนเลื่อนหลุมไอ้เหี้ย แม่งเลื่อนหลุมไอ้ เหี้ยพอกูกระโดดลูกหลุมแตกปุ๊บ
เห็นแม่บอกแล้วว่ามีเลื่อนหลุมด้วยก็ไม่เชื่อเราก็บอกว่าเรากา
แรกยังไม่ผ่านเลยครับ
เป็นไง
ด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลย
เอิร์ธเจอกับตัวเองเบลอเลย มาแล้ว
ด่านแรกกูยังไม่ผ่านเลย
เริ่มอยู่ตรงไหน เริ่มตรงไหนเจอแล้ว หมอกหน้าหนา อ่ะเริ่มแล้ว ไปทางไหนว่า
ทางไหนวะ
โอ้โห
นี่ไง อ๋อไม่ใช่
อึบ อึบ โอ้ย เกลียดแคบๆแบบเนี้ย อึบ
สองสองสอง
เชื่อไปเลยท่านอาจารย์ อึบ
น่าจะโดดหลายรอบ
ไปไหนต่อ
คือจะส่งละ ไอ้คนทำคลิปอะ
สอง
โอ้ นี่ง่ายแล้วเก็ตแล้ว แม่ง easy มาก
ทางไหนวะ
เอ้า ตามพอ
เอ้า
มันให้ลง ก็ก็นึกว่าต้องกระโดดเอาชนะละ
โถตกใจหมดเลย เย่ชนะละ
มีรอบอะไรที่เหลือ
เย่ซื้อท่าตายได้แล้ว เออตาย เพราะ
ช่วยซื้อโค้กมากินด้วยเงาล่า
ซื้อโค้กมากิน เฮ้ยคอแห้งอ่ะ คุณดูคอแห้งนะ กินโค้กหน่อยไหม ไม่ขอบคุณผมกินเป๊ปซี่
นี่ดีกว่าบอกเสีย
ปึ๊บกระโดดกระโดดบีฮอปบีฮอปบีฮอป
ไปแล้ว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 
โอ้มันคืออะไรอ่ะ
มันบูทหัวได้ป่ะอ้น
โอเคการเตา
บ็อกเสียบ็อกเสีย
หมูทำไม่ทำทำได้
บ็อกเสีย
ปลาประโยชน์ปลาประโยชน์
หมา
เอาเฮ้ย
เพื่อที่จะชนะก็คือดีโอผู้นี้ไงล่ะ อ้าว
ทางไหนวะ
นั่นไง
กี่ดาววะเนี่ย
ว้าว
มันต้องโดดอย่างนี้เออ นี่นี่เวลาเขาโดดอย่างนี้
นี่เลยโดนอย่างงี้โดนอย่างงี้
<laughs> โดดอย่างงี้ไง
อย่างงี้เลย
ขนาดนั้นเชียว
ก็ว่าไปไงอ่ะ ไปเนี่ย
ว้าว อู้เกือบไปแล้ว
แตกกันหมดแน่เลยดูผมด้านล่างมึงแห้งเนี่ยบอกเลย
อ้าวไปทางไหนอ่ะอ่าตายเอาไปผิดทางนี่เอง
เอาไปทางไหน
เอาไปผิดทางว่ะ
เอาไปไงวะ
ตายแล้ว
นี่เหรอ
อ้นตายแน่ๆโคแบะแน่ๆเลย
สลับสลับเป็นไงต่อวะ
ยังไง เฮ้ยไม่ใช่ทางหลอกคงไม่ใช่ทางหลอกนะ
กระจอกมากถึงแล้ว
เย่
ลงไปสักพักตายเหี้ย
ยิ่งเล่นยิ่งโปรอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยได้ตังสี่สิบเลยว่ะเหลือคนเดียวได้ตังสี่สิบอ่ะ
ยิง ยิงเล่นยิงกาก
อ๋อแสดงว่าเล่นกันยี่สิบคนปุ๊บเล่นเล่นตาแรกปุ๊บได้สองร้อยอย่างเงี้ย
แหวนอ้าว
โอ้แบบนี้ไง
โอ้นึกว่าจะได้ความเร็วแล้ว
ดูรถด้วยว่ะ
ค่าคือความเร็วอ่า หนาวไม่ได้
กูเห็นเขากระโดดแบบบีฮอปปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมุนเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มีฮอปสิ น้องๆเล่นเคาน์เตอร์มากไปแล้วเปล่า
<laughs> อีกเดี๋ยวก็จะแบบกระโดดแล้วก็สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ยิง sniper เข้าหัว
สิ
อะไร
ไม่เข้าใจอ่ะ
โอเค
เฮ้ย map หลอกวะวะ
มีหลอกได้เหรอ
นี่หลอกวะวะ
map มันชื่อว่าอะไรหนอ
โอเค
อืมว่า
อ่ากูนำแล้วกูนำแล้ว ไอ้เหี้ยแฮก
อ่า
เดี๋ยวละ
เย่
ฟ้องละฟ้องเจมละ
Fucking easy fucking easy
ได้สี่สิบบาท อาร์บีเทลมาแน่นอนกูมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
โคโนชั่นโซยโร
อ่านี่ไงเป็น battle
ไอ้ กูเกิลเหี้ยอะไรมาทำไมตอนนี้
ออฟ ออฟฟิศทาวเวอร์แบทเทิลคือ Google ว่ะ
ออฟฟิศทาวเวอร์ เฮ้ยไม่ มันไม่ใช่ Google มันเป็น
มีรีฮอป
Roblox
เอ้ยมึงเห็นกูหมุนไหม
โอ้ด่านเร็วแสดงว่า
เอาแล้ววิ่งเร็วด้วย
สาม
อะทำไปเพื่ออะไรวะไอ้นี่ทำไปเพื่ออะไรวะ
<laughs> หลอกตายไง
กูรู้ครับกูไปมั่วละ นี่ปะวะ
เอ้า
ทางไหนวะ
เฮ้ยไม่ตาย
ลาก่อน อ่าหรือเปล่า
อ่าเป็นไงกูก็ผ่านอ่ะ
แล้ววะ
เก้าวิเปล่า
โอ้เมื่อกี้มัน
นี่เป็นไง
เก้า
ติดอ่ะ มันติดขอบอ่ะ
เป็นไง เป็นไงผ่านเป็นไงนี่ดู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 กูนี่ขอบ
เงี้ย ติดขอบว่ะ
เป็นสลับละ
เอาเถอะนี่กูบอกแล้ว
เลโทเวฟ
มั่นใจว่าอาบิวเทอร์จะมา
มาอีกแล้วโอ้ย
มามากบแก็บกบแก็บกบแก็บกูแข็งแรง
โอ้ยอย่าลื่นพอ เกลียดมากลื่นตลอดเลยอ่ะมาสี่รอบแล้วก็ลื่นตลอด
มันลื่น
มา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 ลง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 
ไม่ค่อยชอบ part ที่มันแบบว่าไม่
ไปไปไปพร้อมหนึ่งสองสามกระโดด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 
ไม่ชอบ part แบบที่มันไม่เรียบเลยเวลากระโดดอ่ะ โอ้โคโนดิโอดา อ่า
เออ
เออ ปึ๊บ
เดี๋ยวไปตายตรงพิซซ่า
ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย
โอ้โห
อ่าตายคู่เลยตายตายหมดเลย
โอ้โหโคตรเหี้ยเลยดูดิตายกัน ตายสามคน
โอ้มันมันกวนอ่ะมัน
อยู่มาก แบบเสียเลย
กวนมากเลยอ่ะ
ส้นตีนหมามากบอกเลย
ฟักยูไหม
เออปวดจิต
พวกกูยืนรอแล้ว
ไอทูเอสเค
เวฟเคแล้วเดี๋ยวรอด่านผ่านก่อนไหวว่า
เดี๋ยวนี่
ไม่ไหว เอิร์ธไม่ไหว เอิร์ธไม่ไหว
ไอ้เฮียนี่แม่งน่าจะเล่นหลายรอบ
นี่ซื้อมาแล้วพาเลทชุด นี่จิบชา
คุณดูหน่อยนะจิบชาหน่อยไหม
คือ
<laughs> เออ
อ๋อย่อม
ทางนี้ได้เลยเอ้า ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
มากไอ้นี่คิดมาก
เอิร์ธคิดมาก
ก็ไหนเคาน์เตอร์ไงมันเปิดประตูได้
ไหนวะ อ๋อ
โอ้เกือบ
มัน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 
โอ้ยฟิวเขา เฮ้ยอ่านำแล้วนำแล้ว
อุ้ยกระโดดเด้งกลับ อุ้ย
นำแล้ว ไม่นะ
อ่าที่หนึ่งที่หนึ่งอ่ะ
โอทีโล
no แย่ว่ะ โอ้ได้สิบบาทเอง
ทำไมนายไม่ลองซื้อชานี้ไม่กินดูล่ะ
คุณดูเครียดๆนะดื่มชาหน่อยไหม
กูดูปวดหัว เกมนี้นะดื่มชาหน่อย
นี่เอาตุ๊กตาหมีกอดไปนี่
พูดแต่ฟัง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ้วนดูดิ
นี่นี่นี่เครียด
มันกำลังจ้องมองเราอยู่
นะ
เฮ้ยลมหายใจมังกรนะ
ตัวไหนวะ
ขาทุ่มเหรอ
กระดุม เฮ้ยโมเดลดูดีนะฮะ
เฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว
โอเคสวยมาก
เฮ้ย
อะ โอ้ฟักอยู่หลุมอยู่นู่นก็นึกว่าต้องโดด
มึงกระโดดไปใส่ปลาทำไมครับคุณ
ก็นึกว่ามันทางลัด
ตายแน่ๆเลย
เอาจบละ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย ว้าว
เกือบเกือบลื่นกองเกือบลื่นกอง ขอมันโดดทางลัดเหรอไปโดดปลาด้วยเหรอ
<laughs> ไม่ครับขอบคุณ อ้าว
เอาเลยเหรอโดนปลาแน่ดูดู
เดท โอ้แย่ว่ะยากอ่ะ
ปากวัวปากวัว
เราว่ายากนะ
เดี๋ยว
เอาจริงๆมันยากนะเนี่ย
ปากวัวปากวัวอึ๊บ
มองไม่เห็น
Minor Dream เหรอ
ร้านไม่คนตีมากเขาบอกให้ เมืองแห่งเมืองในฝัน
เหมือนแห่ง Minecraft
เออไม่ครับ
<laughs> อย่าพูดชื่อนั้น เกมสองเกมนี้ยิ่งไม่ถูกกันอยู่
มึงดูมึงดูข้างหน้านั่นน่ะใช่เลย
<laughs>
แล้วมันมีแมงมุมออกมา
มีด้วยเหรอ
ฮะ
ฮะ
ทางไหนวะ
ฮะ
What?
อะไรวะ
ฮะ
ว่าละอันเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง อ๋อมันให้มันให้กดคลิกที่พื้น
What the fuck
ส้นตีน
กูกดคลิกไม่ได้กูถือเกลอยู่เฮ้ย
มันให้กดคลิกที่พื้น
กูถือหมีอยู่ไอ้หมีกอดกูเมื่อกี้หมีให้กำลังใจกูเห็นไหม
มันมันมันพูดอะไรมันพูดอะไร
เบลอ เบลอมันพูดคำว่าเบลอ อะไรนะ I love you
I love you
I เบลอ
มันให้พูดมันให้พูดไอ้เนี่ยกี้ กี้
หน้าตะวันไปได้ได้ ว้าว
กูเลยกูชำนาญชำนาญแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยดื้อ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 
วู้
อ่า
โอ้ยสิบเอ็ด
เอ้า กูลงก่อนไม่ใช่เหรอ
ชนะว่ะ
สงสัยต้องปรับภาพสูงว่ะเพราะ
เป้าสูงเฉยปรับแค่สอง
<laughs> ปรับภาพสูงเสย เรโทเวฟมาแล้ว
มาว่ะ
โอเค
แม่งไม่ไม่รอดัก
เราต้องจับทางมันให้ได้นะเพื่อน
อ๋อต้องต้องต้องโหลดก่อนก่อนมันช่องหนึ่งอ่ะ
ไอ้นี่ดีไหมเฟ
หลัง อ๋อใช่ ต้องโดดก่อนมันช่องนึง แต่มันจะเป็นแต่มันจะยากมากเลยนะ
มันจะวนเป็นสี่เหลี่ยม
อย่างนั้นอ่ะ
ใช่รับใช่รับ
สามแผ่น
ปุ๊บปุ๊บ เอ
โอ้โห
อย่า ย่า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  ว้า โอ
ฟักอ้ยู่
ตายหมดเลย
เลื่อนผิดช่อง
แต่ละคนเนี่ย
เอาออกไปเนี่ย
เหลือหายไปเลย
แล้วมันจะไหลไป ไหลไปอีกทางหนึ่งทำมาละดิวิล
โอ้ต่อ part หน้าก็ได้วะ ไปแล้ว bye สวัสดีครับ